ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะ คลิปนี้เราก็อยู่ในเว็บ ขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ ก็เหรียญที่เราจะหานะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ รูปแบบเหรียญนะครับของเพื่อนๆนะครับ ที่ใครอยากเล่นก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็มีลิงก์อยู่นะ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ตรงนี้ก็มีเหรียญ BTC นะครับ ETH นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ USDT นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่อยากเล่นก็สามารถ สมัครได้เลยนะ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับ ย้ำว่าแอปนี้นะครับก็สามารถถอนได้จริงเหมือนกันนะ ตรงนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ ผมได้มาประมาณไม่กี่บาทนะฮะทุกคนก็แปลเป็น bitcoin เสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าแปลเป็นไทยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ ทุกคนตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการสมัครกันเลยนะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ตรงนี้ เว็บไซต์นี้นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากสมัครนะครับ ก็ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้อยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆครับที่ทำการกดเข้ามาใน หน้าเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเจอแบบนี้นะทุกคนเจอแบบนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกที่ กรอกอีเมลนะครับ ตัวแรกให้เพื่อนๆกรอกอีเมลของเพื่อนๆเข้าไปนะฮะหลังจากนั้นกดที่ ชื่อผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกรอกตามสบายเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ชื่อแบบไหนนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น2ชั้นนะทุกคน2ชั้นนะครับ ตัวที่1นะครับ ก็จะ ให้เพื่อนๆใส่เหมือนกันกับตัวที่2นะครับ แบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการติ๊กนะทุกคน ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดที่ เลือกภาพกลับหัวนะครับ ให้เพื่อนเลือกรูปกบตรงนี้นะครับ เลือกรูปกบนะครับ เลือกรูปกบแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นให้เพื่อนกดที่ลงทะเบียนนะครับ กดที่ลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคน หน้าเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเพิ่งเล่นนะครับ ทุกคน ผมก็จะมีอยู่65 coin นะครับ ผมเพิ่งทำ1ภารกิจนะครับ ทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำก่อนนะเมนูนะ เดี๋ยวผมก็จะแปลไทยให้เพื่อนนะสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ ตัวแรกนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้ด้านบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ พยายามหลบนะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญนะทุกคน เหรียญคงเหลือของเรานะ ที่ทำการหานะ ตัวต่อมานะทุกคน ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น เหรียญนะทุกคนเหรียญนะครับเหรียญของแต่ละสกุลนะทุกคนแต่ละสกุลเงินนะทุกคนตรงนี้เราสามารถนะครับทำการกดที่สกุลเงินก็ได้นะ ตรงนี้นะครับกดที่สกุลเงินนะ แต่ผมทำการกดให้ดูนะตรงนี้นะครับ มีสกุลเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับคนที่อยาก เลือกสกุลเงินนะครับดอลลาร์ก็มีนะครับ BTC เลยนะผมแนะนำนะครับก็ดูง่ายนิดนึงนะแต่ตอนนี้นะครับเงิน BTC หรือ Bitcoin นะก็ร่วงลงมาเยอะอยู่นะทุกคนตรงนี้ก็แลกเป็นเหรียญอื่นก็ได้นะผมแนะนำเลยนะสำหรับคนที่อยากแลกนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นแผงควบคุมนะแผงควบคุมก็คือหน้าหลักของเรานะหน้าหลักของเรานะครับตัวต่อมานะครับก็เป็นบัญชีนะครับเป็นบัญชีของเรานะครับสำหรับคนที่อยากดูบัญชีนะเงินฝากตรงนี้นะครับเงินฝากก็สามารถ ฝากเงินได้นะสำหรับเว็บนี้นะแต่ถ้าใครไม่อยากฝากนะครับก็สามารถทำเงินได้ฟรีๆเลยนะครับเงินฝากตรงนี้นะครับ นำมาใช้ เงินฝากตัวนี้นะครับเราสามารถทำอะไรนะทุกคนเราสามารถทำอะไรนะครับตรงนี้ ให้เพื่อนสังเกตที่ เกมนะครับตรงนี้มันจะอยู่ที่ตรงเกมนะด้านล่างนะด้านล่างตรงนี้นะครับเราสามารถนำไปพนันก็ได้นะสำหรับคนที่อยาก เล่นแบบพนันนะตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะเมนูการถอนนะเมนูการถอนเดี๋ยวผมก็จะแนะนำก่อนนะเดี๋ยวผมก็กดที่ถอนเข้าไปเลยนะ เมนูการถอนนะครับตรงนี้ มันจะให้เราเลือกกระเป๋าเงินนะทุกคนกระเป๋าเงินก็จะมีพวกนี้เลยนะครับ BSC นะครับพวกนี้นะครับก็ Coinbase ก็มีนะทุกคน Coinbase ก็มีเลยนะสำหรับคนที่อยากถอนก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีอยู่6ตัวเลือกนะครับให้เพื่อนๆทำการถอนนะครับตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆเลือกสกุล กระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดที่สกุลเงินของ Bitcoin นะตรงนี้เราสามารถดูอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละครั้งก็ได้นะครับตรงนี้สำหรับคนที่จะถอนนะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะเดี๋ยวสมมุติว่าผมจะเอา BTC แล้วกันนะทุกคน เราก็ระบุจำนวนเหรียญเข้าไปนะครับตรงนี้ระบุจำนวนเหรียญเข้าไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมก็จะไม่แนะนำเมนูต่อไปกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับตรงนี้ขออนุญาตแปลไทยให้เพื่อนนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการแข่งขันนะครับตรงนี้เราสามารถ แข่งขันเล่นร่วมกิจกรรมในพวกนี้ก็สามารถทำได้นะส่วนตัวที่ผมจะแนะนำนะครับก็มีอยู่ประมาณ2ตัวนะครับ2ตัวนะแล้วก็เล่นง่ายๆเลยนะครับก็เป็นตัวแรกนะครับ BTC นะครับแล้วก็ลิงก์สั้นนะครับตรงนี้ลิงก์สั้นตรงนี้ก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวผมก็จะกดที่ BTC ให้เพื่อนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับโผล่หน้าแบบนี้นะให้เพื่อนๆกดที่ ตรงนี้นะตรงนี้นะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะให้เรานะครับทำการดูวิดีโอนะตรงนี้ดูวิดีโอประมาณ20วินะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะตรงนี้ ด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะแต่ถ้าเพื่อนกดที่สีเขียวนะมันจะเป็นการยกเลิกนะครับแต่ ให้เราทำการรอนะจนถึงประมาณ0วินะครับให้หมดเวลาพูดง่ายๆเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดออกนะครับตรงนี้นะครับ มันจะให้เรานะครับทำการคลิกนะครับภาพใดที่เป็นภาพกลับหัวนะครับตรงนี้เป็นภาพกลับหัวนะครับ เพื่อนๆก็คลิกที่รูปหนูตรงนี้นะครับออกกำลังกายตรงนี้นะครับก็คลิกไปเลยนะหลังจากนั้นกดที่สีเขียวตรงนี้นะครับตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการล่อนะครับ ล่อนะครับ โอเคเพื่อนๆก็กดเข้ามาหน้าหลักนะครับมันก็จะเจอแบบนี้นะครับคุณก็จะได้รับ40คอยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่สกุลเงินนะครับตรงนี้เราก็จะกลายเป็น 0.2 นะครับตรงนี้ 0.2 เลยนะครับโอเค ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการกดลิงก์สั้นนะครับตรงนี้กดลิงก์สั้นนะครับพอดีว่าโทรศัพท์ผมมีโฆษณาเยอะนะทุกคนโฆษณาเยอะของผมลืมปิดการแจ้งเตือนไว้นะทุกคนสำหรับคนที่จะทำก็สามารถคลิกง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้แค่คลิกเข้าไปนะ โอเคตัวนี้นะครับก็จะมีลิงก์ต่างๆนะครับให้เพื่อนกด คลิกข้ามรอประมาณ10วิคลิกข้ามไปเรื่อยๆนะครับคุณก็จะได้รับ100 coin นะแล้วแต่ ลิงก์นะครับมันจะให้เรากดที่ราคาเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับคนที่อยากกดนะครับ ก็สามารถทำได้ยาวๆกันไปเลยนะ ตรงนี้นะครับลิงก์สั้นนะครับก็จะเป็น32นะทุกคน32นะครับส่วน PTC นะก็จะเป็น19นะครับตรงนี้19ต่อวันนะทุกคนก็คือ19ครั้งต่อวันส่วน ตัวที่32นะครับก็จะเป็น32ครั้งต่อวันนะเดี๋ยวผมก็จะคำนวณให้เพื่อนดูง่ายๆนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวก็จะเอาตัวแรกก่อนนะมันจะได้ครั้งละ40นะครับทุกคนประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเอา20นะครับคูณ40แล้วกันนะทุกคนก็จะได้ประมาณ800นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับก็จะได้800นะครับ ขออนุญาตลบนะฮะเขียนตั้งไว้นี่นะทุกคน800นะครับตัวต่อมานะครับด้านล่างนะครับด้านล่างนะตรงนี้ เราจะได้วันละ32นะ33แล้วกันนะทุกคนผมพอดีว่าผมทำไปแล้วนะได้33นะครับจะได้กะ รวมๆแล้วนะทุกคนคาดการณ์นะทุกคน วิดีโอละ100แล้วกันนะทุกคนวิดีโอละ100เราก็จะได้ประมาณ 3,000 นะทุกคน 3,200 นะทุกคน 3,200 นะ 3,300 ดิโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการบวกกันนะครับ โอเค เราก็จะได้ประมาณวันละ 4,100 coin นะ ถ้าใครทำเต็มวันแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ 4,100 coin นะครับ ก็ ช่วงประมาณถึง 3,000 3,500 นะทุกคน 3,500 ถึง 4,000 coin ก็จะประมาณนี้นะ แล้วแต่วิดีโอ ที่เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคนที่จะทำนะครับ เราก็จะดูอัตราเหรียญนะทุกคนตรงนี้ 100 coin นะทุกคน 100 coin เราก็ได้ประมาณ 0.2 เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปดูที่สกุลเงินกันนะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาสอนเพื่อน เล่นขั้นเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่จะเล่นนะ ตรงนี้ก็ทำได้ทุกวันเลยนะครับ วันละ 20 ครั้งนะครับสำหรับ PTC นะครับ ส่วนลิงก์สั้นนะครับ ก็จะเป็นวันละ 33 ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ก็ใต้ล่างคลิปเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้เพื่อนดูนะว่ามันจะใช้กี่เหรียญกันแน่นะครับ ในการถอนนะครับ ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็มา สอนเพื่อนครับ แนะนำเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากขุด bitcoin นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้โอเค ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ